อาการบ่งชี้ที่อาจเป็นสัญญาณของมะเร็งนั้นแตกต่างกันในแต่ละช่วงอายุ วัยเด็ก พบก้อนหรือบวมผิดปกติที่บริเวณต่างๆ เช่น ศีรษะ คอ ใต้รักแร้ รักแร้ เบื่ออาหาร น้ำหนักลด เหนื่อยง่ายผิดปกติ ปวดกระดูกหรือข้อต่อโดยไม่มีสาเหตุ ซีดจางหรือผื่นผิดปกติ วัยรุ่น พบก้อนที่เต้านมหรือลูกอัณฑะ เลือดเป็นก้อนจากทางเดินปัสสาวะหรืออุจจาระผิดปกติ การนอนหลับยากหรือเหนื่อยง่ายผิดปกติ ผื่น จ้ำเลือดตามผิวหนัง หรือรอยเลือดออกง่ายผิดปกติ วัยผู้ใหญ่ พบก้อนหรือบวมผิดปกติที่เต้านม ลำไส้ ปากมดลูก กระเพาะปัสสาวะ การสูญเสียน้ำหนักโดยไม่ทราบสาเหตุ ท้องอืด คลื่นไส้อาเจียน อาการแพ้ กระเพาะอาหารเรื้อรัง ไอเรื้อรัง เสียงแหบ กลืนลำบาก รอยจ้ำเลือดหรือรอยไม่ที่ผิดปกติไม่หายสักที ตกขาวผิดปกติหรือมีเลือดออกผิดปกติจากช่องคลอด ผู้สูงอายุ อาการคล้ายเป็นโรคชรา เช่น ซึม เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ท้องผูก ติดเชื้อเรื้อรังหรือติดเชื้อซ้ำๆที่บริเวณเดิม กลืนลำบาก หรือแผลในปากที่ไม่หายสักที การเปลี่ยนแปลงของผิวหนัง ผื่น รอยดำ รอยแผลเรื้อรัง หากพบอาการดังกล่าวควรพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุโดยเร็วที่สุด เนื่องจากมะเร็งสามารถป้องกันและรักษาได้ดีกว่าหากพบเร็ว ปรึกษาโรคมะเร็งฟรี โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด